โยโย่ อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับ Karnsocool Channel นะ วันนี้ก็จะมาแนะนำ build นะครับ ก็เป็นหนึ่งใน build ที่เคลียร์ map ได้ไวที่สุดในเกมแล้วเนาะ ถ้าไม่นับ build พวกเซบิง Temporalis นะ หรืออาจจะเคลียร์แบบได้ไวเท่า Temporalis เลยเนาะ ซึ่งตอนนี้ครับก็เป็นวัดนะไอ้วัดเนี่ยมันก็ปรับใหม่เนาะให้ ใน map เนี่ย เก็บได้สอง Energy นะสองคริสตัลนั่นเองนะครับ ก็เลยนะตอนนี้นะครับ มันจะมีคนทำ build เนาะที่แบบวิ่งเร็วๆนะครับ เพื่อที่จะวิ่งแบบได้เร็วเก็บ energy ได้เร็วนั่นเองนะครับ ซึ่ง build นี้นะครับ ก็เป็น build ที่ ผม adapt มานะจาก YouTube Channel มันเอาสอง build มารวมด้วยกันเองนะครับ ก็เป็น build ice shot นั่นเองครับผม แบบ ice shot เลยนะครับ นี่ ซึ่ง build นี้นะครับ ผมยื่นเมื่อนะครับ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Movement Speed อาจจะดูช้าเนาะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่า ผม sprint เนี่ย จะเป็นร้อยแปดสิบสองเนี่ยร้อยแปดสิบสองนะ เห็นปะ ร้อยแปดสิบสองเนาะเออน่าจะเห็นทันเนาะ ผมวิ่งเนี่ยผมร้อยแปดสิบสองทีนะครับ แล้วก็ยังไม่รวมชาหมาป่านะถ้าผมได้ชาหมาป่าก็เป็นร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ ซึ่งเวลาผมวิ่งแบบเนี่ยผมแทบจะ sprint ตลอดเวลาเลยเนาะเพราะว่าผมยิงนัดเดียวเนี่ยมันหายไป skin ไปแล้วเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลงแบบให้ดูนะ ว่ามันไวแค่ไหนเนาะ ผมถึงได้บอกว่า build นี้อาจจะเร็ว เกือบเท่าเลยกันครับต่อให้เชือกบิงเร็วกว่ามันก็ เร็วกว่าไม่เยอะเลยครับ เร็วกว่าไม่ได้ห่าเนาะเทียบกับเชือกบิงที่แม่งราคาสอง mirror สาม mirror นะครับ ก็ หาแบบมัน อ่ะ อันนี้ว่าไปเก็บวัดเนาะ ก็เดี๋ยวว่า map ไปดู ทุกคนเห็นว่ามันวิ่งเร็วมากครับ เนี่ยยิงนัดเดียว มันจะเชไปนู่นเลยครับเห็นปะ ตายเรียกได้ว่าเก็บทั้งจอไม่ก็ทั้งจอ ถ้าเกิดมันมันอยู่ใกล้ๆกันนี่คือมันระเบิดทั้งจอครับผม อ่าแล้วก็ดึงเฉย ดี นี่ครับ อันนี้ปกติแล้วอ่ะวัดมันอยู่ใกล้ๆนะแต่นี่ผมจะมาวิ่งแบบให้ดูนะว่า โชว์ดูว่ามันไวแค่ไหนนะคุณดูผมวิ่งเนี่ยนะ แป๊บเดียวเจอวัดอะ แล้วก็ฟาร์มได้ทุก content นะ build นี้นะครับไม่ใช่แบบไม่ได้แค่วิ่งเนาะ damage มีตีบอสได้นะครับ เดี๋ยวตีบอสให้ดูเลยดีกว่าเนาะ บอสมันจะอยู่ข้างในนะ นะครับมันวิ่งเร็วมากเร็วที่โอ้โทษทีครับเร็วเร็วจริงครับ นี่ครับตีบอสก็ไม่ได้ใหญ่ครับเนี่ยครับ ก็มาในสำหรับ build นี้นะครับ damage มีนะครับ เรื่องความเทคก็เนาะมันไม่ได้ถึงขนาดแบบพวก build แบบ บัตเมดอะไรเนาะแต่ว่าก็พอสมควรเนาะไม่ค่อยโดน one shot เนาะ แต่ว่าเรื่อง movement speed เนี่ยคือมันเวอร์มากครับมันดูแบบเนี่ยอันนี้ไม่มี buff อะไรเลยนะ ไม่มีชาหมาป่านะครับ ก็ร้อยแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์เนาะสำหรับ การ spin นะซึ่ง ทำไมพี่ไม่เล่น Dead Eye นะครับทำไมผมถึงได้มาเล่น Pathfinder เนาะ อย่างแรกเลยครับที่สำคัญเลย Pathfinder นะครับ โดยมา spin นะครับจะไม่โดน ตีและล้มเนาะ ซึ่งถ้าเกิดคุณไปเล่น Dead Eye เนี่ยเออคุณวิ่งแบบเนี้ย ไม่รอดนะครับคุณวิ่งทีคุณโดนมันตีมันก็ตายเลยนะครับ ไม่รอดทำไม่ได้นะครับ อย่างที่สองครับมันไม่โดน slow เนาะซึ่งถ้าเกิดคุณเล่น Dead Eye เนี่ย slow นี่คืออะไรบ้างอย่างเช่นคุณโดนสาปด้วย Temporal Chain คุณโดนพื้นเนี่ยพื้น shield นะครับ shield กาวอ่ะ เออซึ่ง Pathfinder จะทำให้คุณไม่โดนเอฟเฟกต์อะไรเลยต่อให้คุณโดน Temporal Chain คุณก็ไม่ slow ครับคุณก็เหมือนเดิมนะครับซึ่งมันโกงมากเนาะ แล้วก็นะครับ Movement Speed Penalty from using skill while moving อันนี้ก็ช่วยให้เราเนี่ย สามารถใช้ skill โดยที่ โดน penalty ด้วย movement speed ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ได้ไวขึ้นนะครับเนี่ยเห็นปะ เออ อันนี้คือข้อจุดเด่นนะที่ผมมาเล่นเป็น Pathfinder นะเพราะว่ามันไวกว่า Dead Eye เยอะต่อให้ Dead Eye ขี่ไก่ก็ไม่รอดนะ สู้ build นี้ไม่ได้แม้แต่แม้แต่เสี้ยวเดียวนะเออ เพราะว่าตอนตอนนี้ต่อให้คนขี่ไก่คุณก็ทำ movement speed ได้อย่างมากก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมให้เลย อย่างเก่งก็ร้อยร้อยสิบแบบแบบของแบบของโคตรโหดอะไรประมาณร้อยร้อยสิบร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์นะ อันนั้นคือของระดับโหดแล้วนะแต่ build นี้ครับไม่จำเป็นเลย แค่มี spin นะเออ ต่อมานะครับผม ที่เหลือก็ไม่เป็นมีครับก็ได้เพิ่มฟรีๆมานะหก node เนี่ยหนึ่งสี่เป็นห้านี้เป็นหก ก็ได้ passive มาหกแต้มฟรีๆนะครับก็สามารถเอามาอัพเนี่ย movement speed ได้นะครับ สังเกตดู build นี้ผมจะลง movement speed หมดเลยนะครับเนี่ย movement speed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  เนาะแล้วก็ gem สร้อยเป็น gem เอเซอร์ตินเนาะก็ บวกห้าเปอร์เซ็นต์ movement speed เช่นกันนะครับ อันนี้ก็ movement speed เนาะ เจเวลก็มี movement speed นะเนี่ย ก็ประมาณนี้แหละสำหรับ build นี้นะครับเน้น movement speed แต่ damage ก็เยอะนะครับสังเกตที่ดูที่ตีบอลเมื่อกี้เนาะ อ่ะ ว่าด้วยงบประมาณนะครับ build นี้ไม่ใช่ build ต้นเกมแต่อย่างใดนะครับที่ทุนเห็นนะครับ build นี้ราคาค่อนข้างสูงพอสมควรเนาะ ถ้าเกิดอยากสตาร์ทเบื้องเงินนะครับก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ดี วาย ก็โหดแล้วเนาะรวม Headhunter นะอันนี้คือรวม Headhunter นะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ ดี วาย ก็ถือว่าเสียแล้วนะครับ movement speed แต่ไม่ได้เท่าผมแน่นอนแต่ว่า ก็ sprint สักร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเร็วเร็วแล้วเนาะเออไม่ได้ช้ากว่า build อื่นนะ ซึ่งถ้าเกิด build อื่นไม่มีเส้น tempo เนี่ยคือไม่ได้ครึ่งของ build นี้เนาะเออก็ประมาณนี้เลยนะครับ อาจจะมี build หนึ่งที่สู้ได้ก็คือไอ้ build Twister ไอ้พายุหมุน แต่ว่ายังไงก็ช้ากว่า build นี้แน่นอนครับไอ้พายุหมุนนะเพราะมันเสียเวลาต้องไป cast พายุอะไรพวกนี้เนาะเออ ก็ มีแค่ build เดียวที่สู้ build นี้ได้ก็คือ Tempo Arena เนาะซึ่ง ก็เสื้อสอง mirror คนก็ จะเอาเองแล้วกันนะครับ ต่อมานะผม ความสำคัญเลยเรื่อง build นะครับก็แน่นอนธนู ธนู build นี้นะครับต้องมีซับ Surpassing Chain to Fire Additional Arrow นะครับ จะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วแต่ผมแนะนำให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือยิงบวกหนึ่งดอกนั่นแหละเออ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือยิงบวกสองดอกแค่นั้นเลยครับ ซึ่งทำไมครับ เพราะเราเล่นไม่ได้เล่น Dead Eye นะ Dead Eye เขาจะมี node เพิ่มดอกมาให้เนาะ ซึ่งเราเนี่ยไม่ เล่น Pathfinder เราไม่มี node เพิ่มดอกเนาะ ซึ่งถ้าเกิดคุณลองนึกภาพคุณยิง ice shot แค่ดอกเดียวอะ มันจะฮาไปหน่อยเนาะเออมันจะแบบ มันจะหนังชีวิตไปหน่อยเรื่องการเคลียร์แบบนะครับ ซึ่งผมแนะนำแนะนำนะ build นี้ให้อย่างต่ำนะ ต้นสามดอกนะ อย่างผมนะผมยิงสี่ดอกนะ เออบางทีก็มีสามเพราะผมร้อยเก้าสิบเอ็ดนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วผมจะยิงสี่ดอกตลอดนะครับ ผมแนะนำให้เป็นสามดอกขึ้นไปนะ ก็ใส่เป็นบวกเนี่ยโดดดอกแล้วก็ เอ็กต้านะ ซึ่งมันสำคัญธนูก็จะมี Surpassing แล้วก็ Key Change นะครับสองอันนี้เลยนะครับที่ควรจะมีเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป Key Change ก็สักสี่เปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น Flat Cold ก็ได้หรือ จะเป็น Physical Damage หรือก็ได้ อะไรก็ได้ ผมพูดเลยว่าอะไรก็ได้นะครับ ที่ แรงที่สุดอะถ้าที่คุณจะหาได้ในในธนูอะคือคุณไม่ต้องเอ้ยต้องเป็นสัตว์โคนะ ไม่จำเป็นนะผม หาธนูเนี่ย ที่สำคัญเลยครับ Suffix Surpassing แล้วก็ Key Change แล้วก็ Attack บวกสามเวลเนาะสามอันนี้สำคัญสุดแล้ว Prefix อะไรก็ได้ครับ ขอให้มันแรงที่สุดเท่าที่คุณจะหาได้นะครับ เออประมาณนี้เลยแค่นั้นเลย มันจะเป็นต้อง fix ต้องมีโคนะเอออันนี้ไม่จำเป็นนะครับ ต่อมาที่เหลือแทบจะใส่เหมือน Poison Burn Arrow ใครที่เล่น Poison Burn Arrow มันมันแทบจะเหมือนกันเนาะ ยกเว้นธนูซอนธนูก็ถูกเหมือนกันเนาะที่เหลือคือแม่งแกะกล่องมาจาก Poison Burn เลย หมวกก็ไม่มีนะครับ หมวกก็หาเป็น Energy Shield นะแล้วก็ ต้านธาตุนะครับ แหวนก็หาเป็นสัตว์ damage อะไรก็ได้นะครับผม เออ แล้วก็ Rarity ก็ได้ต้านธาตุนี่แบบเนี่ยก็สัตว์ damage Rarity ต้านธาตุนะครับ สร้อยก็เหมือนเดิมนะครับ ก็บวกสปิริตนะสามสิบหรือ สี่สิบห้า ก็ได้นะครับ แล้วก็ Rarity ก็ใส่มาได้ แล้วก็บวก level projectile เนาะแน่นอนนะก็ต้านทานนะครับ เสื้อก็นั่นแหละไฮเยริเนาะไม่มีอะไรมากรองเท้าก็ไม่มีอะไรครับต้านทาน เน้นต้านทานแล้วก็เน้นวิ่งเนาะเออ movement speed นะครับ แล้วก็ใส่เป็นเนี่ยครับ movement speed อันหนึ่งแล้วอีกอันหนึ่งก็ใส่เป็น increase movement speed while spinning ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะซึ่งมันฮิวมากนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ Headhunter เข็มขัดแน่นอนครับซองซองครับ build นี้นะครับซองนี้ดีสุดแล้วเนาะสำหรับอันนี้ถ้าเกิดใส่ซองแร่แน่นอนมันแรงกว่าแต่ผมใส่ให้ดูนะ อันนี้ผม damage อยู่ที่แสนสี่เนาะ ผมใส่ซองแร่ผมเดินขึ้นไปสองแสนแต่ตอนผมไม่ใส่ครับ เพราะว่าซองอันนี้มัน the best of the best แล้วสำหรับ build นี้เนาะ ที่ผมเห็นเคลียร์มอนทั้งทั้งสกรีนเพราะว่าหนึ่งเลยในลานเนาะ อันที่สองก็คือมาจากซองครับซองเนี่ยมันจะ สุ่มธนูให้เราใช่ไหมเนี่ยสุ่มดอกนะครับผม ซึ่ง สังเกตดูครับ ผมยิงไปเนี่ยบางทีมันจะมีดอกหนึ่ง เดี๋ยวก็มีดอกหนึ่งไม่กลับมาเนี่ยสองดอกกลับมาเห็นปะ เดี๋ยวก็ไม่มีกลับมาเลยเดี๋ยวก็มีดอกเดียวเห็นปะ สังเกตดูครับ ซึ่งในซองเนี่ยมันสุ่มครับ projectile นะครับ สี่ดอกที่เรายิงไปเนี่ยแต่ละดอกจะไม่เหมือนกันบางดอกจะเป็น crescendo crescendo เนี่ยมันทำให้ มัน chain หกรอบนะ chain ก็คือแบบ ยิงตัวหนึ่งแล้วเสร็จแล้วไปโดนอีกหกตัวที่เหลือนะ chain Splinter อีกนะครับ Pierce อีก Pierce แล้วก็ return ด้วยนะอย่างเนี้ย อ่าเนี่ยอันเนี้ยอันนี้คือได้ return มาดอกเดียวได้ return เนาะที่เหลืออะไรก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าเราไม่รู้นะแต่ว่าสังเกตได้จาก return อย่างเดียวเนาะเพราะว่าเนี่ย ในสี่ดอกเนี่ยคุณอาจจะมี crescendo ก็ได้ ในสี่ดอกนี้คุณอาจจะมี Splinter ก็ได้ ในสี่ดอกนี้คุณอาจจะมี reverse ในสี่ดอกนี้คุณอาจจะมี diamond นะครับที่บวก crit bonus หกสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ ในสี่ดอกนี้คุณอาจจะมี arrow เนี่ยที่มันบวกหกร้อยเปอร์เซ็นต์ rarity นะครับ แล้วก็ burn arrow นะที่ stun นิดสองร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ซึ่งคุณจะไม่รู้ว่าสี่ดอกนี้เป็นอะไร แต่ส่วนใหญ่แล้วคุณแทบจะได้ chain Split พวกเนี้ย แล้วก็ Pierce นะครับ แล้วก็ diamond เนี่ยแทบทุกรอบเนาะ เพราะเราหยิบไปตั้งสี่ดอกอะ และอันนี้มันมีแค่หนึ่งสองสามสี่หก หกมอนนะที่แตกต่างกัน ที่มันตัดตัวมานะ ก็มันโกงมากทำให้ build นี้แบบไอ Ice Shot เนี่ยเป็น build ที่ยิงทีเดียว หายทั้งจอครับผมมอนมอนหายทั้งจอจริงๆนะครับ ที่ผมลองให้ดูเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ก็หกมอนที่ผมลงไป ก็ประมาณนี้นะสำหรับซองนะอันนี้คือ the best แล้วซองแรกผมไม่แนะนำเนาะ มันแรงก็จริงนะครับ แต่ว่า มันเรื่องความเรื่องเคลียร์มอนเรื่องอะไรพวกนี้ ไม่ได้ครึ่งของซอง อย่างนี้อันนี้นะ cardio ซึ่งถูกมากราคาหนึ่ง ดี วาย นะครับ หาซื้อได้สบายๆ เนาะ แล้วซองแรกเรื่องตีบอสกับซองเนี่ยแทบไม่ต่างเลยนะถ้าเกิดเอาเรื่องตีบอสเมื่อกี้ผมก็ delete บอสเนาะเออ เพราะนั้นซองนี้ดีสุดครับ the best in slot ผมลองใช้ซองแรงมาทุกประเภทอะตั้งแต่ แปดสิบ ดี วาย ยันยันเนี้ยอันนี้คือหนึ่ง ดี วาย คือดีสุดแล้วบิลเนี่ยเนาะ ก็ทำให้คุณประหยัดค่าซองไปได้โคตรเยอะนะ แบบเยอะๆนะครับ ถุงมือนะครับอ่า ใช้เป็นชายอาร์เคโอครับถ้ามันถึงเป็นถุงมืออันนี้นะครับเพราะหนึ่งเลยนะครับ มันมีสองบรรทัดล่างคุณดูนะครับ immobilize นะครับ enemy at ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ build up instead of ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าเวลาคุณยิงมอน freeze อะ ไม่ก็มันเวลาคุณจะทำให้มอนมัน freeze ใช่ไหม คุณต้องยิงให้มันติด freeze ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไหมครับ ถ้าเกิดมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ไม่ติด freeze นะครับทีนี้นะครับถุงมือไอ้เนี่ย มันจะทำให้ถ้าเกิดถ้าเกิดสมมติว่ามอนเนี่ย มี ติด freeze ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ build up ไปแล้วเนาะ มันจะแข็งทันทีเลยครับมันจะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ทันทีก็คือคุณสามารถแช่แข็งมอนได้ง่าย ขึ้นสองเท่านั่นเองนะครับอ่าอันนี้คือ สรุปเลยถุงมือนี้ทำให้คุณสามารถแช่แข็งมอนได้ง่ายขึ้นสองเท่านะครับเพราะว่า ปกติคุณต้องใช้ build up ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะอันนี้คุณแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ build up มอนก็แข็งแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเลยที่โกงเหมือนกันนะครับก็คือถ้าเกิดมอนติด freeze เนี่ย ใน immobilize เนี่ย ก็คือ frozen เนาะก็คือ freeze กับ frozen เหมือนกันเลยครับ มันจะโดน more damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือแรงขึ้นไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ more นะไม่ใช่ damage นะไม่ใช่ increase นะ อันนี้คือ more เนาะเพราะว่า more มันเป็น ตัวคูณ damage ที่แทบจะเยอะที่สุดในเกมแล้วนะสำหรับ more damage นะครับ ก็แรงมากแถมได้ skill speed ด้วยนะก็คือ attack speed นี่แหละครับ ซึ่งถุงมืออันนี้เก่งเชี่ยๆนะผมพูดเลยมันเกิดมาเพื่อ Ice Shot นะถุงมือนี้มันเกิดมาเพื่อ Ice Shot โดยเฉพาะเลยครับผม ได้โคตรโคตร damage อะถุงมือเนี้ย แล้วก็ทำให้ freeze มอนง่ายถ้าเกิดคุณลงแบบมอนไป ไม่ว่าจะเป็นมอนสมมติว่ามอนมีต้านธาตุ element เนี่ยไม่ต้องกลัวคุณยิงมอน one shot มอน element ทันทีครับ ไอ้แบบมอนต้านอีมง element พวกเนี้ยไม่ต้องกลัวสำหรับ build นี้นะครับ คุณลงไปยิงมอนนัดเดียวไม่ว่าจะเป็นแบบหน้าไหนก็ตามนะครับ มันโดน one shot one shot แบบ freeze อะทีเดียว freeze เลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นบอสบอสโดนยิงประมาณสองทีสามทีก็ freeze แล้วเนาะสำหรับ build นี้นะเออคุณยิงบอสเนี่ยหนึ่งสองสามผมให้ไม่เกินสามถึงสี่ทีนะครับ ติด freeze แล้วบอสอะ ประมาณนี้เลยสำหรับคนจำใจเนาะสำคัญสุดคือธนูนะครับ แล้วก็ Headhunter นะ Headhunter มีก็ดีไม่มีก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดมีก็ มันจะเคลียร์แบบได้เร็วกว่านี้เนาะ ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับ Headhunter เอออันนี้ผมบอกไว้ก่อนเนาะ ไม่จำเป็นต้องมีแต่ที่ที่คุณควรจะมีไว้นะของ unique เสื้อถุงมือ แล้วก็ ไอซองนะครับแน่นอนธนูธนูต้องมีอยู่แล้วเนาะเอออันนี้คือของ unique เนาะ ผมให้ถุงมือก่อนนะแล้วก็ ถุงมือกับไอ้เนี่ยมาก่อนเลยถุงมือกับซองธนูเนี่ยต้องมาก่อนนะเพราะมัน the best เลยนะ แล้วก็เสื้อแล้วก็ เข็มขัดเนาะ ส่วนเล่น skill tree ก็ประมาณนี้เนาะ นะครับผมเน้น movement speed ล้วนๆนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็เน้นอัพคีเนาะเพราะว่าเล่นเป็นคีนะครับ เจเวลเนี่ยผมใส่เป็น wall pad นะครับผม for nothing เพราะอัพอันนี้เนาะ มันบิวมันบวก movement speed ให้ผมประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้เนาะซึ่งสำคัญมากนะครับ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีงบหรือยัง damage ไม่พอก็ ยังไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ แล้วก็แนว movement speed นะครับผม เออเตรียมด้วยอันนี้ นะครับ ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับคล้ายๆธนูเนี่ยแล้วก็อันนี้สำคัญมากนะครับ Marathon Runner นะครับเนี่ย มันจะบวกเป็น speed ถ้าเกิดคุณวิ่งเนาะอันนี้หนวดนี้ก็บวกให้ตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ยสอง ห้าใช่ไหม สิบแปดนะครับอันนี้อีกสิบสองนะก็บวก movement speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดคุณวิ่งเนาะซึ่งบิลเราเนี่ยวิ่งแทบจะ ผมพูดเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่คุณจะวิ่งเดี๋ยวมันหยุดตอนตีบอสอะ ที่เหลือคุณวิ่งใช่ปะคุณนี่อย่างเงี้ยวิ่ง ยิงคุณวิ่งยิงคุณวิ่ง ยิงเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย gameplay มันจะเป็นอย่างเงี้ยคุณลงแบบที่ผมอย่างที่ผมลงให้ดูเมื่อกี้นะเนาะ กิ้งยิงกิ้งวิ่งยิงเจอมันเยอะก็ยิงทีหนึ่งมันก็ตายหมดแล้วนะประมาณนี้เลย สำหรับคอนเซ็ปต์การเล่นเนาะ แล้วก็ฟาร์มได้หมดนะสามารถฟาร์ม Abyss แบบ full จุยได้นะ full จุยนี่คือแบบใช้แท็บเล็ตแบบ difficulty นะครับสบายๆเลยไม่ยากเลยครับยิงมันแป๊บเดียวก็หายเพราะว่ามอน Abyss เนี่ยออกมาเนี่ย เจบิลเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้ ออกมามันโดน freeze ตลอดเลยครับ เออ build นี้ build นี้แม่ง ฟาร์ม Abyss เป็น build ที่ฟาร์ม Abyss สบายสุดตั้งแต่ที่ผมผมเคยเล่นแล้วนะ เพราะว่าตอนที่ผมเล่น Poison Bird Arrow ต่อให้ของแบบเยอะแค่ไหนอ่ะมันก็ยังต้องกลัวแบบมอน Abyss นะเว้ยเพราะว่ามอน Abyss มันไม่โดนไม่โดน freeze ไง มันออกมามันก็ตีเราได้นะครับซึ่ง Poison Bird Arrow ผมของผมโหดกว่านี้อีกประมาณเก้าร้อยพัน ดี วาย ที่ผมทำเนาะ ซึ่งกับ build นี้ที่ผมทำสี่ร้อย ดี วาย นะครับ build นี้ลง Abyss ได้โคตรสบายกว่า Poison Bird Arrow แบบสบายกว่าชิบหายนะครับไม่ต้องกลัวหาเลย มอน Abyss ออกมาโดนยิงทีเดียว freeze แล้ว เราก็ยิงมันตายมันทำอะไรไม่ได้ครับสำหรับมอน Abyss เนาะ กับ build เนี้ย เออซึ่งมันโคตร โอ พี นะสำหรับ build นี้เนาะ มันฟาร์มทุกอย่างได้สบายมากบอสก็สบายนะครับคือทุกอย่างมันติด freeze อะแล้วมันทำอะไรแบบ เหมือนเราตีฟรีอะเออ ซึ่งถ้าเกิด Poison Bird Arrow เราก็ต้องหลบ เราต้องมีหลบแน่ๆเราไม่สามารถยืนยิงไม่โง่ๆได้ Poison Bird Arrow ใช่ไหมล่ะ แต่ build นี้สามารถทำได้คุณยิงมันสองทีก็ติด freeze แล้วทีสองทีอะที่เหลือคุณก็ยิงยืนแช่ยิงมากไม่เลยระวังแค่ระเบิดอย่างเดียวนะครับ ต่อมาสำคัญเหมือนกันเรื่อง skill gem นะครับผมเรื่อง Ice Shot เนาะ Ice Shot จะใช้เป็นขนนก นะครับ ไลเกต้าแล้วก็เล็กวอนนะซึ่งอาจจะคิดว่าไอ้เหี้ย โหแค่เห็น skill gem กูว่าหนาวไอ้เหี้ยแพ้ชิบหาย อ่ะ มันสามารถปรับมันได้ ถ้าเกิดคุณไม่มีขนนกนะครับผมกับ ไวเคตาอันนี้ผมว่าคุณคุณสามารถซื้อได้อยู่แล้วมันไม่ได้แพงเนาะนึกบอลเนาะ คุณไม่มีขนนก กับ ไวเคตาคุณควรใส่อะไรดี อย่างแรกครับใส่ pinpoint critical ผม ไอ pinpoint critical เนี่ย ไม่ได้วะ เออช่างมันนะ pinpoint ที่มันจะบวก more critical hit chance นะครับ นี่เลย นี่ครับผม pinpoint critical นะครับอีกอันหนึ่งนะครับ ให้ใส่เป็นโค ไอ้ที่มันยิงเจาะธาตุน้ำแข็งเนาะ อ่า เชฟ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 นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ ให้ใส่เป็นยังไงเนี่ย ไอ้ pinpoint critical กับโคเพเนเนาะ นี่ก็เป็น rapid Elemental Element แล้วก็เรียกบอลนะส่วนแต่ใครที่ยังไม่มีสองอันนี้นะเพราะมันแพงนะครับ ต่อมาใครที่มีแล้วนะครับ มีงบแล้ว ชิ้นแรกควรจะเป็นชิ้นไหน ชิ้นแรกควรจะเป็น ขนนกครับผม ขนนกนี่คือ best of the best แล้วสำหรับ build นี้นะ เพราะมัน boost crit chance ให้เราได้เยอะมากนะครับ จากสามสิบเป็นหกสิบเปอร์เซ็นต์เงี้ย เออ เอาง่ายๆคือตอนนี้ crit chance ผมประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ อย่างที่สองก็นั่นแหละครับไมเกต้าเนาะ เพราะว่าลงแบบพวก ที่มอนมีต้านทานอย่างเงี้ย เห็นปะ ก็ยิงมาเป็นขนมนะครับ Tornado Shot ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ อันนี้ผมจะไม่บอกรายละเอียดนะ เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยเราจะไอไอ้ Thunder เนี่ย แต่ไอเนี่ยอาจจะบอกนะครับ เพราะว่ามันจะมีอันหนึ่งแพงเหมือนกันนะครับ ที่เหลือสามารถไปดูได้ใน อ่า POB นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใน description เนาะ ไอ้รับไอครับ กับ Thunder นะครับ chain ถามว่ามัน chain ยังไงพี่ มีคนหลายคนถามผมมาแล้ว พี่มัน chain ยังไงวะเขาทำให้ chain ไม่ได้แล้วนี่หว่า คืองี้นะครับผม ไอ chain ณตอนนี้นะครับ chain text ณตอนนี้นะเราไม่สามารถ chain ด้วย Herald ได้แล้ว แต่เราสามารถ chain ด้วยการ break armor มอน นะครับผม อ่า คือเรา break armor มอนแบบรัวๆนะครับ ใน Herald ก็จะระเบิดรัวๆเป็น chaos damage เนาะ งงไหม สมมติผมยิงมอนตาไปแล้ว มอนตัวที่ผมโดนยิงยิงยิงมันตายอ่ะ มันจะ armor break นะครับ แล้วก็ Herald of Ice เนี่ย มันจะระเบิดออกมาเป็น chaos damage chaos damage ได้ยังไง ก็คืออันนี้ครับผม อันเนตูเอมบานเนาะ มันจะเนี่ยบรรทัดบนนะครับ Break armor equal to ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ of chaos damage dealt by support skill นะครับ ก็คือเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ chaos damage นะครับผม แล้วผมก็ใส่เป็น armor explosion เนาะเออ support skill trigger an explosion when they fully break an enemy armor นะครับ ก็คือจะระเบิดไปเลยนะครับ แล้วก็เนี่ย อันนี้ช่วยให้เราสามารถ break armor ได้ง่ายขึ้นนะจาก Herald นะครับ ซึ่ง แต่ที่ผมบอกเราไม่ได้ chain จาก Herald นะ แต่เรา chain จากการระเบิด break armor นะครับ แล้วทีเนี้ยพอระเบิด armor มอนโดนโดนตายอ่ะ มันโดนทั้ง Herald of Ice ใช่ไหม มันโดนทั้ง Lightning ซึ่ง Lightning ผมก็มี break armor เหมือนกันเนาะ เนี่ย ทำให้มอนเนี่ย มันโดน damage สองสองต่อก็คือโดนโดน damage Chaos จากการที่เกราะมันระเบิดเนาะ แล้วก็โดน damage จาก pure ๆจาก Herald of Ice เนี่ยเนี่ย pure ๆเลย แล้วมันก็จะ chain ไปเรื่อยประมาณนี้เลยคือ chain เกราะระเบิดนั่นเองนะครับ เออแล้วก็ chain จากไอ้พวกนี้ด้วยเนี่ย chain หกรอบเนี่ย split เนี่ยมันก็จะยิ่งแบบ ยิงทีเดียวก็หาทั้งจอประมาณนั้นเลยนะสำหรับ build นี้เนาะ ก็เป็น build ที่โคตรมันโคตรสนุกนะครับลงได้ทุก content นะครับยิงได้หมดฟาร์มได้หมดเนาะ คุณจะเอาไปฟาร์มวัดก็ไวนะครับ น่าจะไวที่สุดในเกมแล้วถ้าเกิดมันนับ build Temporalis นะ เออผมบอกเลยว่า ไวที่สุดในเกมแล้วนะครับ ถ้าเกิดมันนับ build Temporalis ที่ใช้เสื้อสอง mirror นะก็ ประมาณนี้เลยนะครับตามได้หมดทุก content จริงๆนะครับแล้วก็ Defensive ก็ไม่ได้แย่นะครับ ตอนนี้ผมก็ ต้านเจ็ดห้าเจ็ดห้านะ ต้าน Chaos สี่สิบสี่ลบห้าสิบแปดนะครับ ส่วนเรื่องขนเลือดก็เป็นออรอนะถ้าเกิดใครอยากถึกขึ้นก็อันนี้ช่วยได้เยอะครับ แล้วขวด mana เป็นลาเบก้านะก็ช่วยเราไม่ต้องกดกด mana เองนะครับ แล้วก็เรื่องฟีดฟิชชิ่งมานะครับก็เอาไว้มาตอนตีบอสเนาะ เออแค่นั้นเลยครับ เนี่ยตอนตีบอสก็ setup ก็คุณยิงทอร์นาโดใส่บอสใช่ไหม แล้วคุณก็ Freezing Mark แล้วคุณก็ยิง Of Ice เนี่ย ยัดหน้าบอสไปเลยครับแค่นั้นเลย ง่ายๆครับไม่ setup ง่ายมาก build นี้เนาะ ไม่จำเป็นต้องมานั่งสนง snipe นะ ก็ประมาณนี้สำหรับ build นี้นะครับ ก็เป็น build ที่สนุกมาก build หนึ่งเนาะ ก็ไปครับหวังว่าจะ ช่วยได้นะสำหรับเรื่องใครที่อยากจะเล่น build นี้นะครับก็ไปละ bye